มื้อนี้พ่อใหญ่มาเอามัน ฝนตกห้ำ โอ้ย ฝนตกห้ำพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ คือมีหยุดซะก่อน คือมีเฮาโหมซะก่อน ฝนตก
ฝนตกมันแห้งครับ
โอ้ มันเหนียวเนื้อหน้าแท้เด้อพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ย ฝนตกพ่อใหญ่ลุยมันบัดนี้ โอ้ย ก็ตกแท้ๆ ฝนกับพุ่นน่ะ น้ำเต็มทีบอยู่พี่น้องเอ้ย เย็นบ่ฝนตกนะ โอ้ย มันแห้งมาแห้งมาเด้อพ่อใหญ่เอ้ย พุ่นน่ะ มันออกไปได้อยู่บ่รถเพิ่นน่ะ น้ำเต็มละ เฮ้ย จะเต็มแล้วพ่อใหญ่เอ้ย มันแห้งแห้งแท้เดี๋ยวนี้นะ บัดนี้นะ พุ่นน่ะ ทางก็มีแต่น้ำ โอ้ย ก็แม่ใหญ่ขึ้นซอยบ่ รถแห้งแข็งแรงคือพ่อใหญ่บ่ โอ้ย พ่อใหญ่ว่ารถเพิ่นแห้งเถอะ เบิ่งว่าเพิ่นออกมันไปได้อยู่บ่ เอาเจ้า เจ้า แม่ใหญ่ละยืนท่าแป๊บนึง อุ้ย พ่อใหญ่ก็จะเต็มแล้วบ่เนาะ พ่อใหญ่เอ้ย เคยจะเต็มแล้วบ่พ่อใหญ่ อยู่เบิดแล้วบ่ โอ้ย ลุยน้ำคัก ฝนก็ตกได้ตกดี
จบ
โอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่แทนที่ละมีมาเอา พันคือมาเอา ฝนตกแท้ มันได้ก้นไว้แล้วบ่ ฮะ ขุดไว้กับบักหลายนึง ซุมนะกะเอ็ดนั่นเลย ท่านได้มาเอา ฝนมันคือตกแท้พ่อใหญ่ แบะเอาแล้วเนาะ ทางกับแบบเนี้ยเลย ไปได้อยู่บ่ล่ะ ปีนี้ฝนตกดีพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่กับพร้าวไปยามโต้งบัดนี้ผัดทั้งไส้เพิ่น โอ้ย เหลือกองเดียวที่มาพ่อใหญ่ เหลือกองเดียวเนี่ยอดเอา ฝนแห้งเฮาแห้งเฮาละ เอา ลุยเป็นลุยพ่อใหญ่กะ ทำงานหนัก มาเพิ่นกะเฝ้าแต่เจ้าของ ไปสิเลิกกะไปนำ แต่แม่นเราเก็บ มันเก็บซอยเป็น มันเก็บแล้วมาก็ดิ พ่อใหญ่กับมันกระเทินพ่อใหญ่ปะ เอาเฮิ่นเบิด อย่าฟ้าวหลายพ่อใหญ่ อย่าค่อยๆ ย่างเอาก็ได้ ฝนตกมันลื่นล้มนะ ลื่นล้มได้ เอ้า ยันล้มนี่ละ ยามอ้ออันตี้ มันละอ้อได้อยู่บ่ ฝนตกแท้ ทิ่มใส่บ่ตัวนี้ เอาแล้วแหละ พ่อใหญ่เอาไว้ไอ้เผลอกระเทินละ ฝนก็มีที่เศร้าคุณน่ะ ตกมืดฟ้ามืดฝนขนาดเลย โอ้ย แม่ใหญ่เจ็บมือ มือบาด พ่อใหญ่เอ็ดโลด เออ เงินกับธรรมดา แม่ใหญ่มักอยู่
จับเงินที่กลับอยู่
กลับรถแล้วจับเงิน
อ้าว จบแล้วแม่ใหญ่เอ้ย
นั่นแหละ รถมันละอ้อได้บ่บัดนี้นะ ข้อสำคัญ รถแห้งบ่ รถแห้งคือพ่อใหญ่บ่ ก็พูดว่าฝนดี เห็นปลาลงโต้งเต็มอยู่หรอพ่อใหญ่เอ้ย พาวได้ โอ้ย ยานอ้อมีได้เด้ พ่อใหญ่เอาอ้อไปเฮ้อแม่ใหญ่เลยเด้อ แม่ใหญ่เราไปหายได้บาดนี้นะ ยินบ่ ขับเอาไปเฮ้อแน่ ยันแม่ใหญ่ขับมีได้ได้
ฮะ
ขับมีได้
ได้แต่นั้นบ่
ขับเอาไปวิดน้ำพุ้นแหละ ได้แม่ใหญ่จังละไป โอ้ เอาผ้ายางห้องเบาะรถนี่เด้อ ผ้ายางห้องนี่ได้เบาะรถนะ โอ้ย พ่อใหญ่อยู่นำรถก็แต่น้อยจนเฒ่า
มาได้ไปแล้วบัดนี้ครับ
ขับไปเฮ้อนี่เด้อ ขับไปฮอดพุ้นละ วิดทางพุ้นละ เฮ้อพ่อใหญ่เราขับเอาไปเฮ้อ แม่ใหญ่ย่านขับมีเป็น ย่านมีได้พุ้นน่ะ น้ำมันละหลาย เราไปได้อยู่บ่น้อ ฝนก็ดีคัก พุ้นน่ะ เราถอนมันไว้จับลาบอยู่ เอาก็มีได้ไปเลยแล้ว ฝนตกมันได้แบะไก่ น้ำเต็มทางเลย เอา โอ้ ไปได้อยู่นะ เราฟ้าวไปยามไส้ยามสังเรา เอาวิดทางอันขี้ตมนี่ก็พอ คือดับ ฮะ วิดแล้วบ่บัดนี้นะ เออ เอาไป สันเฮาพ่อใหญ่ แม่ใหญ่ไปนำ โอ้ย วิดอยู่บ่ทางที่ยังเป็นขี้ตมอยู่พุ้นน่ะ ตาจะมีติด เอาไปนำเดียวเนาะ ป่าทางนี่เนาะ เอาไปได้อยู่บ่เนาะ พ่อใหญ่นี่เนาะ แม่ใหญ่นั่งเอาไปนำนะ อย่าไปผิดทางได้ ไปผิดทางนะมีอยู่แท้ๆ แหละ ฝนก็ตกได้ตกดีพุ้นน่ะ เอ้า โอ้ โอ้ วิดทางแล้วพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ลงนี่เด้อ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่หน่อยเด้อ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่แน่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า